นี่ คนนี้ค่ะกลับแล้วเนาะ เห็นเป็นอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอก Kru orlada เด้อ เหือท่วมตัวแต่ก็คุ้มค่าที่ได้มาเห็น วัดมรดกโลก ฝากทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวทริปต่อไป Kru orlada จะไปพาทุกคนไปเที่ยวอยู่ไสนั่น ติดตามลุ้นไปนำกันเนาะ อยู่แขวงจำปาสักเด้อ นี่ มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งหลายบ่อน สำหรับคลิปนี้ Kru orlada จะจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ขอต้องกล่าวคำว่าสบายดี พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อืม สวยงาม วิวงามแฮงทุกคน น้ำนี่ก็ได้ติ
โดยได้เบิด
อ๋อ สามสิบพันกีบเนาะ
เลย อ่าขอบใจเด้อเอาบุญน้ำกันเด้อให้โชคให้มัน
โดย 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 ขอบใจหลายๆ ขอให้ร่ำรวยๆเนาะ <laughs> โอ้ น้อง โห งาม เฮ้ ทุกคนมาฮอดมาถึงแล้วเด้อ ซื้อไป บูชาเพิ่นว่า นี่จะเป็นน้อง น้องดอกบัว ดอกบัว โอ้ สวยงาม หยุด หยุดยืนก่อน <laughs> สุดท้ายรูป ฮะ เท่าไร กดผิดอ่ะ โอ้
มาจังหวะ
สวยงามมากเลย
อ๋อมีการปฏิสังขรณ์ใหม่
ที่เป็นน้องดอกบัวทุกคน โอ้ ดอกบัวงามเด้ เป็นธงพูนจนสุด พูนสุดลูกหูลูกตาเลยทุกคน ธง พูน นี่ วัด มรดกโลกทุกคน โอ้ ได้มาเห็นแล้วเด้อ เห็นนำกันทุกคน วัดมรดกโลก แขวงจำปาสัก วัดภูจำปาสักทุกคน ไปเบิ่งมอมอเบิ่งใกล้ๆนำกันเนาะ มันจะมีต้นไม้ อันนี้ต้นมะขอบ่ต้นหยัง อ๋อ คล้ายคือต้นมะขอแต่บ่แม่น นี่เขาปลูกนี่ โอ้ มาฮอดมาถึงแล้วอ้าย ถ่ายให้เด้ นี่น้องกดแล้วเด้อ งามเนาะทุกคน วัดภูจำปาสัก อ๋อ งาม นี่ อ๋อ เมืองโบราณ วัดโบราณ วัดมรดกโลก นี่ทุกคน มาฮอดละเด้อ วัดภูจำปาสัก เมือง อ้าว วัด มรดกโลก อืม งามบ่ทุกคน คือแบบเห็นแล้ว ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ดีใจนะ ที่ได้มาเห็น วัดที่เก่าแก่ในลาวแล้วได้ ขึ้นเป็นวัดมรดกโลกทุกคน พูนพี่โบ นี่ มีทั้งสองข้างเนาะ อันนี้ก็จะแมน ทางนี้ก็จะแมนเนาะทุกคน พี่น้องชาวไทยเพิ่นก็มาไล่ ฝรั่งก็มีเนาะทุกคน เห็นฝรั่งต่างชาติ ก็มาเที่ยว วัดมรดกโลก มันจะเป็นแบบ ดั้งเดิม หิน สมัยตะกี้เขามา เฮ็ดเป็นคือดอกบัว พุ่นภูเขา ถ่ายรูปก่อนทุกคน เก็บเป็นหลักฐาน นี่ทางนี้แม่นหมด เขาสร้างสมัยตะกี้เนาะ จนฮอดรุ่นลูกรุ่นหลาน ได้มาเห็น ได้มาสัมผัส เบิ่ง เมืองโบราณ หุ่นฝรั่งต่างชาติก็มา นี่เขาเพื่อนบริจาคทุนปกปักรักษาความสงบ เขากราบไหว้อยู่นี่ก็ได้พุ่น แต่ว่าครูอ๋อจะขึ้นพี่ โอ้ห้ามผ่านมานะ ขึ้นมาฮอดนี่ก็ โอ้หายใจ เมื่อย คนต่างชาติ เกาหลีญี่ปุ่น นก เขาขายนก อุ้ยใจเต้น ลุยที่สุดเลยทุกคน พุ่น โอ้ หายใจ เหงื่อออกเต็มเลยทุกคน พาดเหงื่อ เหงื่อออกเต็มเลย เมื่อยอยู่ พาดสูงแท้ โอ้วิว ความงาม พาดทุกคนมึงวิว โอ้ ปาดเบิ่งทุกคนเบิ่งเหือเต็มเลย อาบน้ำเหือ <laughs> อ๋อทุกคนวิวงาม โอ้เห็นปะ นี่ทุกคน สูง พุ่นยังจะขึ้นไปพุ่นอีก ไปนำกัน ป้าใจเต้นเบิ่งน้ำเหือป้านั้นยังบ่แล้วพุ่น ยังขึ้นไปอีก พุ่นทุกคน เบิ่งนำกันความสูง ฟังแต่เสียงหายใจนี่แหละ อ๋อ แต่ก็คุ้มค่าทุกคนไปนำกันอีกเทื่อหนึ่งโอ้ งามอีหลี เบิ่ง โอ้โห อืมสูง นี่วิว ให้ภาพบรรยายด้วยทุกคนพูนแม่น้ำคลอง เป็นทงหน้าเป็นบ้านเป็นหมู่บ้าน อยู่เมืองจำปาสัก ว้าย ยังบ่ฮอดจุดหมายเทื่อโอ้ต้น ต้นจำปา คือแต่แบบเก่าแก่ที่สุดอะทุกคน ฮอดความสูง ให้ภาพบรรยายด้วยทุกคน ฟังแต่เสียงหายใจครูออนี่แหละ เสียงฮอดแล้วทุกคน คุณเห็นละ ฟังแต่เสียงหายใจนี่แหละทุกคน คุณ โอ้ ฮ้อน เบิ่ง เหงื่อออกเต็มตัวเลยตอนนี้ นี่ทุกคน อ๋อ
โอ้สิการไปนำแม่เนาะ
อ๋อเพิ่นจุดไว้
มาฮอดมาถึงทำบุญปล่อยนกนะเจ้าเด้อ
อาต้นไม้
หลับตา
จักร้อยปีนี่อายุคือสิหลาย
แม่หลับตามากเลย
ร้อยปีอยู่ได้ทุกคนมึงไหม
โอ้โห หายใจไม่ดี
อุ้ย ทุกคนบอกมาฮอดแล้วเด้อนี่ น้ำเหือแตกสะแตกสายแล้ว ว้าว นี่ฮอดแล้วเด้อฮอดแล้วเด้อ ฟังแต่เสียงหายใจเลยทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปกราบไหว้เนาะนี่ซื้อ กราบไหว้ขอพรนำกัน ขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้เนาะ จงประสบผลสำเร็จในชีวิตขอสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปกราบไหว้ พุทธรูปอยู่ในเนาะขอพรนำกันไป ทุกคน เข้าไปใน เราต้องปลดเกิบอยู่หันแล้วก็ ขอพร กราบเพิ่นเนาะโอ้ทุกคน
มาหันหน้ามาหันหน้ามา
เดี๋ยว
หันหน้ามาหันหน้ามาก่อนมาก่อน มาก่อน
บ่เดี๋ยว
มาก่อนมาก่อนหันหน้ามาหันหน้า เอาหมวกออกหมวก
ฮะ
หมวกหมวกออกหมวก หันหน้ามา หนึ่งสอง อ่ะโอเค
มาขอบใจ
อ่ะถ่ายวิดีโออยู่เลย อ่ะ
ปิด กด ทุกคนเนาะกว่าจะมาฮอดบ่แม่นง่ายเบิ่ง น้ำเหือ ก็ขอพรเนาะให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้ จงมีสุขภาพแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุไปนำกันเด้อทุกคน ตอนนี้ครูออกมาอยู่นอกทุกคน ว้าจะพาทุกคนไปเบิ่งอยู่เทิง เบิ่ง ว่าเป็นแนวใด ได้ยินอายเพิ่นว่า มีน้ำศักดิ์สิทธิ์ว่าซั่น นี่บ่เนาะไปเบิ่งนำกันทุกคนภูผา พุ่นอ๋อ มีแสงอย่างนั้นอ๋อ เป็นอะไรทุกคน เห็นแล้วรู้สึกเป็นอะไร วิว ต้นไม้ใหญ่ สิไปพุ่นนำกันเด้อ สิฮอดแล้ว บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พุ่น จนค่ำแลงเลยทุกคน จะไป บอนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ อ้าทุกคนความงาม ผา เดี๋ยว สาธุทุกคน อันนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หน่อย
อ่ะก็บ่ฮู้
<laughs> น้ำอันนี้บ่อนห้ามทุกคน เขาเอาหินมาวางแบบนั้นแต่ว่ามันบ่ล่มทุกคน หินบ่ล่ม ว้าว นี่ วิว สิค่ำแล้วจะได้กลับแล้วทุกคน ทางนี้ก็จะเป็น วิว ตัวเมืองบ้านเนาะชนบท บ่แม่นเมืองเด้แถวบ้านเขาเจ้าเนาะ ไม้ เก่าแก่วัดเก่าแก่ ต้นไม้ใหญ่ ฝนมันสิตกแล้วทุกคน เห็นแล้วเป็นอะไรทุกคน วัดภูจำปาสัก วัดมรดกโลก อยู่แขวงจำปาสัก เมืองจำปาสักเนาะทุกคน นี่อะไรกันถ้ามีโอกาสกะให้ได้มาเนาะครั้งหนึ่งในชีวิต โอ้อันนี้คือเมือง อยู่เทิงพีเพิ่นก็จะมีดอกไม้ขายเนาะธูปเทียน ขาย ปาดวิวทุกคน เมือง แขวงจำปาสักพุ่นจะเห็นน้ำคลองบ่หั่นพูนแม่น้ำคลอง นี่จะเป็นแขวงจำปาสัก วิวงามแท้ ไปทุกคนครับ อ่าทุกคน วิวโอ้มืดแล้วกับบ่มีหัวแล้วทุกคน นี่นี่โอ้มีงัวงัวมาได้เท่าใดนะน้ำหัวท่วมเลยนี่ทุกคน วัดที่เก่าแก่ จนได้เป็นวัดมรดกโลกเลยทุกคน คนสมัยตะกี้เพิ่นสร้าง ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เห็นอืมโอเค นี่ จะเป็นประมาณนี้ทุกคน โอ้ งามทั้งนี้ว้าววัดภูจำปาสัก วัดมรดกโลกทุกคน เหงื่อท่วมตัว แต่ก็คุ้มค่าเด้อทุกคน ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Kru orlada ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยว Kru orlada จะพาไปเที่ยวอยู่ไสนั่น ติดตามไปน้ำกันเนาะทุกคน พบกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอน้องก้าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย เมื่อก่อนเป็นโบศักดิ์สิทธิ์หน่อย แม่เป็นพระเอกโบเจ้า <laughs> บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ทางหน้านี่จะเป็นตะเวนตกแต่ถ้าบ้าน Kru orlada นี่จะเป็นทางตะเวนออกได้ทางนี้นะทางนี้จะเป็นตะเวนตกแต่ว่าต่าง จากแขวงจำปาสัก ทางนี้จะเป็นตะเวนตก ทางนี้น่าจะเป็นทางตะเวนออกทุกคน ทางนี้ ทางตะเวนออก อุ้ยทางตะเวนตก คนนี้ค่ะกลับแล้วเนาะเห็นเป็นอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอก Kru orlada เด้อ เหือท่วมตัวแต่ก็คุ้มค่าที่ได้มาเห็น วัดมรดกโลกฝากทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยว คลิปต่อไป Kru orlada จะไปพาทุกคนไปเที่ยวอยู่ไสนั่น ติดตามลุ้นไปน้ำกันเนาะอยู่แขวงจำปาสักเด้อ นี่ มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งหลายบอน สำหรับคลิปนี้ Kru orlada จะจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนขอต้องกล่าวคำว่าสบายดีพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย อืมสวยงาม วิวงามแฮงทุกคน